สวัสดีครับ วันนี้จะพาแม่ยายนะครับ มาเต้นงานบวชนะครับทุกคน ไอ้ฝ้ายมันก็มาด้วยนะครับผม ขบวนงานบวชเขาก็เลื่อนมาแล้วนะทุกคน
น้อง มาเต้นไง น้องมาเต้นไง เฮ้ย มาเต้นไง เฮ้ย มาเต้นยังไง ฮะ มาเต้นไง ไปดิ
บอกว่างานบวชนะครับ วัดอยู่ติดกับโรงเรียนนะครับ น้องๆ ก็มาเต้นนะครับ มาเก็บเหรียญมาร่วมสนุกด้วยนะครับผม มาเยอะขนาดนี้ไอ้ทิวก็อดแน่นอนแล้วครับทุกคน วันนี้มีวงดนตรีนะครับ มาแห่นาครอบโบสถ์นะครับทุกคน เข้ามาปุ๊บแม่ยายก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ จะบอกว่าพี่นักดนตรีครับเล่นมันมากครับทุกคน ในงานก็จะมีแฟนคลับ FC นะครับ มาขอถ่ายรูปอ้ายทิวนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่จำกันได้นะครับ นั่นแหละครับผม พอวนสามรอบครับ ถึงนาทีสำคัญแล้วครับทุกคน
พร้อมเปล่า
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเปล่า
นี่แหละครับ นาทีสำคัญครับ โปรยเหรียญโปรยทานนะครับทุกคน นี่เด็กๆ เยอะมากเลยนะครับ สนุกสนาน
ป้าได้เยอะปะ
ได้แล้วนะ
ได้เยอะเปล่าดูดิ ได้เยอะเปล่า ได้เยอะเปล่า เยอะ ไหนดิ ได้เยอะเปล่า
ป้า หนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะคุณป้า
ตัวจริงทำไมนะครับ
ตัวจริงอะข่มผัวหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะป้า ด่าหนูยังก็ด่าไม่เป็นเลยค่ะ
น้อยเดียวด่าไม่
จริงไหมแม่ จริงไหม
น้อยเดียวด่าไม่ได้
ด่าได้เยอะๆ